ที่ดินแปลงนี้ ยี่สิบ ไร่นะครับ ขายที่ ไร่ละหกล้าน หน้าร้อยสิบ ตรงกลางหกสิบ ข้างหลังก็ร้อยสิบ จะเป็นทรงคล้ายๆเหมือนสามเหลี่ยมสองอันต่อกัน สามเหลี่ยมบนสามเหลี่ยมล่าง อันนี้คืออยู่ตรงหน้าที่นะครับ นี่คือด้านซ้ายของที่ มีต้นไม้ ลึกเข้าไป ยี่สิบไร่ไร่ละหกล้านนะครับ ขวานะครับ ตอนนี้ติดกันเนี่ยกำลัง ผมกำลังทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดแล้วครับ กำลังมีโครงการของโรงงานเขาหรือยังไงก็ไม่ทราบ รถ เข้ามาทำเรื่องปูนซีเมนต์อะไรตลอด นี่คือบริเวณตรงข้ามที่นะครับ เป็นบริษัท เป็นบริษัท แต่รถเขาเนี่ยไทยแม็ก เดี๋ยวจะไปดูว่าบริษัทชื่อบริษัทอะไรนะครับ ตรงข้ามที่เลย
ไอ้แปลงนู้นเนี่ย
ทางไหนอะ
ไม่รู้ว่าเราเราไม่รู้ว่า
สีม่วงนะ
สีม่วงแถวนี้สีม่วง
ชื่อนี้นะครับไทยแม็กครับ อันนี้คืออยู่ตรงข้ามที่นะครับ หน้าร้อยสิบ เท่ากับเราเลยร้อยสิบเหมือนกัน ที่สวยมาก